ครับมาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ช่างใหม่ได้ถามเข้ามาว่า ทรงด้านบนนะครับ จะเป็นสั้นๆเหมือน skinhead นะครับ ส่วนด้านข้างจะเป็นรองทรงนะครับ ช่วยแนะนำหน่อยมันคือทรงอะไรนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์หนึ่งที่มาสอนช่างใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากช่างใหม่หรือพี่ๆที่เข้ามารับชมกดไลค์ให้ผมก้าวแรกสู่บาร์เบอร์และอาจารย์หนึ่งคนละหนึ่งไลค์หน่อยนะครับผมจะเป็นพระคุณมากครับ ช่วยกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับด้านบนก็จะสั้นนะครับ เหมือน skinhead นะครับ จากคำถามที่พี่ช่างใหม่ส่งมา หรืออาจจะเป็นแม่บ้านเอาไว้ตัดให้ลูกนั่นแหละ อาจจะไม่เข้าใจทรงผมนะแต่ทีนี้เราจะมาบอกกัน ก็คือด้านบนถ้าใช้เป็นฟันรองก็น่าจะเป็นเบอร์เจ็ดนะ จะประมาณเบอร์เจ็ดหรือเบอร์หกนะครับ ถ้าสี่ลงมาก็ห้า สี่ลงมาก็จะสั้นเกินไป ก็จะถือว่าเป็น skinhead อยู่ดีนะ ส่วนด้านบนนะครับ อาจารย์หนึ่งก็จะตัดหวีให้ดูนะครับ ก็คือรองทรงสั้นแหละนะ ถ้าว่าด้านบนไม่ใช่ skinhead ถ้ามีความยาวถึงเบอร์ห้าหกไปก็น่าจะเป็นรองทรงสั้นนะครับ ถ้าเบอร์หกขึ้นไปแบบนี้ แต่กรณีนี้ก็น่าจะเป็นรองทรงสั้นก็เลยให้ ก็เลยอาจารย์หนึ่งก็เลยมาแนะนำการตัดดูให้ดูนะครับ ดูกันไปแบบช้าๆนะครับ อย่าข้ามคลิปเรามาเริ่มตัดกันที่ด้านข้างกันก่อนนะครับ ส่วนด้านบนแล้วก็ลดความยาวด้านบนลงนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคำถามมาอีกนะครับว่าอ้าวถ้างั้นด้านบนเราก็ใช้เป็นฟันรองเบอร์หกหรือเบอร์เจ็ดวิ่งได้สิอาจารย์ใช่ไหมครับ ก็ได้นะครับผมได้นะครับ แล้วแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าท่านไหนถนัดแบบไหนก็จัดไปนะครับ ขอให้งานออกมาดูได้แล้วก็จบงานได้สวยนะครับ แล้วก็มีความเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะตัดหวีก็ตัดได้นะครับเนี่ยอาจารย์หนึ่งก็ทำการตัดให้ดูแล้วนะครับนี่นะครับ ตัดหวีนะครับ นิ้วอย่าลืมนิ้วต้องแตะหนังศีรษะลูกค้าไว้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เวลาช่างใหม่ตัดยังมือยังไม่คล่องเหมือนช่างที่เขาเก่งแล้วนะครับ มือจะสั่นนะครับ เวลาสั่นเป็นไงครับ ถ้าเวลาสั่นแล้วก็ผมก็จะสั้นลงสั้นลงนะครับ ก็จะไม่ได้ตามกำหนดที่ลูกค้าได้บอกไว้นะครับ มันก็จะสั้นเกินไปอีก ก็จะกลายเป็น skinhead อีกนะครับ นี่นะครับ การจับปัตเตอร์เลียนก็เหมือนกันนะครับ ช่างใหม่ชอบ ว่ามือสั่นมือสั่นเพราะเป็นเพราะว่า ก็กำปัตเตอร์เลียนซะแน่นเลยนะครับ มันก็สั่นนะครับผมก็ การจับปัตเตอร์เลียนนะครับ ไม่ต้องไปกำให้มันแน่นมากนะครับ เข้าใจว่ากลัวมันตกใช่ไหม <laughs> แรกๆเรากลัวปัตเตอร์เลียนจะหลุดมือเหรอราคาแพงหลายพันหรือยังไง <laughs> นะครับ ก็เป็นการเก่งนะครับ แรกๆนะ ธรรมดาก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ก็อย่ากำปัตเตอร์เลียนแน่นนะ ถ้าเรากำปัตเตอร์เลียน จนแน่นเลยมันก็จะทำให้ลำมือเราสั่นนั่นเองนะครับ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้เราเหมือนหยิบจับอะไรธรรมดานี่แหละนะ แค่เรา ไถไปไถมาเฉยนะ อย่าไปกำจนแน่นนะครับ ถ้ากำแน่น อ่ามันจะทำให้เราเก่งแล้วก็ มือจะสั่นนั่นเองนะครับ ก็เทคนิคนี้ไปลองปรับใช้ดูนะครับ ไม่ช่างไม่ใช่ช่างตัดผมก็ได้นะ อย่า ที่ตัดให้ลูกให้แฟนอะไรตามบ้านแบบนี้ก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ ถ้าเคย จับปัตเตอร์เลียนแบบสั่นๆแล้วลองดูนะแบบ ไม่ต้องกำแน่นนะครับ ไม่ไม่หลุดมือหรอกนะครับ ไม่หลุดมือหรอกครับ ลองลองทำดูนะ ก็อาการสั่นหรือ ที่มือเราเกร็งๆแบบเอ๊ะตัดนิดเดียวทำไมปวดแขนอะไรแบบนี้นั่นแหละครับ คือ การเกร็งเขาเรียกว่าเกร็งนะครับ ทำลองทำหายใจลึกๆทำใจให้สบายลองตัดดูนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดเดี๋ยวอาจารย์ก็แก้ให้นะครับ สำหรับรองทรงสั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีกฎตายตัวอะไรมากมายนะ ด้านบน ก็ อย่างเช่นลูกค้าสั่งว่ารองทรงสั้นเราก็ตัดไปสักประมาณหนึ่ง หรือจะถามก่อนเลยนะ ชิงถามก่อนเลยว่าด้านบนเอาขนาดนี้ไหมเหลือไว้ขนาดนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่ารองทรงสั้นต้องแบบสั้นแบบเดียวกันหมดนะครับ มันก็ อันนี้ หรือว่าเราจะตัดไปก่อน ตัดลงมาสัก เกือบครึ่งแล้วเราค่อยถามลูกค้าอีกว่า ด้านบนเอาลงอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ากันผิดพลาดเนาะ เพราะว่าถ้าเราตัดลงไปสั้นแล้วมันก็เอาเอากลับขึ้นมาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเรา ตัดยังไม่สั้นมาก แต่ยังยาวอยู่ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าลูกค้าแบบเอ้ย ลูกค้าเขานั่งนึกในใจแล้วล่ะ เพราะเขาดูกระจกอยู่ใช่ไหมว่า ยังไม่สั้นพอแต่ใช่ไหมเราก็แก้ไขได้ใช่ไหมล่ะเราก็แค่ ตัดด้านบนให้สั้นลงอีกใช่ไหมแต่ถ้าเราตัดด้านบนสั้นลงเลยแบบในในความคิดของช่างเลยอ่ะ นะแต่ว่าความคิดของลูกค้ามันคนละอย่างกันเลย มันก็จะ ไม่เข้าใจนะ มันจะไม่ได้ใจลูกค้านะครับ ก็ แนะนำช่างใหม่ให้แบบว่า ตัดรองทรงสั้นก็ตัดลงมาประมาณนึง แล้วก็ถามลูกค้าว่า เอาลงอีกไหมครับ อีกไหมคะ พอหรือเปล่า แค่นี้พอไหม หรือเอาลงอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าบอกว่าเอาลงอีกสักนิดก็จะแก้ไขกันได้นะครับ แต่ถ้าไปตัดแบบตามใจช่างรองทรงสั้นเลย ก็บางทีลูกค้าก็ สายตามองกระจกแมบแมบแล้วก็ <laughs> ทำไมไม่บวชให้กูเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะว่ากันได้เนาะก็อย่างนี้ก็บอกว่าให้ตัดรองทรงสั้นก็ตัดประมาณนึงแล้วก็ถามลูกค้าก็จะเป็นการ ถูกใจทั้งสองฝ่ายนะครับ บางท่านก็บอกใช่สิเด็กก็นั่งนิ่งแบบนี้มันก็ได้เนี่ย แต่ว่าถ้าเจอเด็กดิ้นเด็กอะไรจะตัดได้เหรอรองทรงสั้นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สายหวีก็เหมือนกันนะครับ คนที่ชอบตัดหวีเนี่ยแบบไม่ต้องฟันรองแบบ เอ้ยเห็นฟันรองขยี้แบบใจเลยไม่อยากจะใกล้เลยแบบนี้ก็ลองใช้ฟันรองดูนะ นะครับ มันไปไม่ได้จริงเด็กร้องเด็กดิ้นมันต้องลองใช้ฟันรองดูนะครับ เอาโบหก หรือว่าเบอร์เจ็ดก็ได้นะครับ ไถด้านบนเลยนะครับ ข้อเสียฟันรองนะครับ ฟังข้อเสียก่อนนะครับ ข้อเสียฟันรองเวลาไถไปมันก็จะเป็นคลื่นเป็นร่องนะครับ ให้เราไถ สมมติเราไถเดินหน้ากลับไปแล้ว เดินหน้าหน้าผากขึ้นไปใช่ไหม เราก็ต้องมาไถ สวนกลับด้านข้างอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วเห็นฟันรองจะชอบเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นร่องฟันรองนะครับ นี่แหละครับคือข้อเสียของฟันรอง เราต้องมีการไถย้ำๆนะครับ ไม่ใช่ว่าปืดไปครั้งเดียวแล้วก็ <laughs> แล้วเลยนะไม่ได้นะครับ เราต้องไถย้ำๆนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะลบ ตัวคลื่นของฟันรองนั่นเองนะครับ ส่วนข้อดีก็นี่แหละ อย่างที่บอกไปแหละนะว่า เด็กร้องเด็กดิ้นเนี่ยนะครับ จับหัวไว้แล้วก็ไถเลยตวกตวกเลยนะครับผม อ่ะก็เร็วนะครับ แต่ถ้าหวี หนึ่งยังไม่คล่องด้วยนะครับ ยังไม่เป็นยังไม่เก่งขนาดหวียังหลุดมือแล้วก็ เด็กยิ่งดิ้นอีกก็ถือว่าเป็นงานหนักนะครับ ผมก็ลอง แนะนำช่างใหม่ที่ชอบตัดหวีอยู่แล้วกัน เวลาตัดด้านบนเด็กดิ้นเด็กอะไรเนี่ย ก็ลองเป็นฟันรองแล้วกันนะ สำหรับรองทรงสั้นนะครับ แต่ถ้าใครมี ฝีมือมาระดับหนึ่งแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วเก่งแล้วไม่สั่นแล้วก็ตัดหวีไปนะครับ ผมแนะนำเฉพาะท่านที่ยัง ยังไม่เก่งนะครับ อันนี้ก็จะเห็นไหมครับว่าอาจารย์หนึ่งก็จะเหลือด้านบนไว้ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับช่วงนี้ก็นะครับก็ ปกป้องกันนะครับสำหรับ แมสหรือผ้าปิดจมูกนะครับช่วงนี้ก็ ยังไม่ส่างไม่ซาลงเลยนะครับสำหรับ วิกฤตนะครับโควิด ทีนี้เราจะมาดูทำการกันนะครับ กันนะครับกันมีดโกนนี่แหละนะครับก็มาลองดูกัน ดูกันไปแบบช้าๆนะครับสำหรับใครที่ยัง หัวแม่มือยังไม่ได้นะครับ <laughs> หรือว่าจับผิดจุดนะ บางทีก็ให้หัวแม่มือจับ ทางหนึ่งแต่ไปจับอีกด้านหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้บาดลูกค้านะครับเรื่องมีดโกนนี่ผมว่าติดกันเยอะเลยนะครับสำหรับช่างใหม่นะครับ บางท่านก็กันสดนะครับผม <laughs> กันสดก็เหมือนไม่ทาโลชั่นอะไรแบบนี้เลยนะครับไม่ทาโลชั่นแบบเนี่ยอาจารย์หนึ่งเขาทาโลชั่นใช่ไหมแต่ว่า ส่วนมากกันสดผมก็เห็นแต่ช่างที่เขาแบบ นะครับมีความมั่นใจมากนั่นแหละนะที่แบบ เปลี่ยนใบมีดโกนแล้วก็ ใส่เลยนะครับจิกจิกจิกเลยนะครับผมนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า ก็อย่างที่บอกนะครับก็แล้วแต่ช่างนะ แต่ช่างใหม่ก็อยากให้แบบมีการทาโลชั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ ลดการแสบได้นะครับหรือการบาดเพราะว่ามัน เป็นลื่นๆก็จะไม่ได้ฝืน ข้อมือที่จับมีดโกนหรือว่าฝืนของการดึงมีดดึงตัว ใบมีดโกนมากนะครับ ครับดูหัวแม่มือนะครับหัวแม่มืออาจารย์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ใบมีดโกนนะครับ ตัวมีดโกนใบมีดโกนต้องอยู่ด้านล่างของ หัวมีโป้งมือนะครับผม เล่นกับของมีคมก็ต้องระวังกันด้วยนะครับนะ เพราะว่าถ้าโดนลูกค้าไปหนึ่งครั้ง การกลับมาตัดใหม่ก็จะเริ่มไม่ค่อยอยากจะมาแล้วนะครับสำหรับลูกค้า นะครับ ถ้าขาประจำกันก็น่าจะให้อภัยนะครับก็น่าจะกลับมา <laughs> แต่ถ้าขาจรแบบไม่เคยเข้าร้านเราก็มาเข้าร้านเป็นครั้งแรกนี่ก็ น่าจะไม่กลับมานะครับเพราะว่าถ้าโดนบาดแล้วก็อาจจะ ไม่ชอบเลยนะครับ นะครับสำหรับพี่ๆนะครับ มีคำถามอะไรก็แสดงความคิดเห็นลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับคลิปทรงผมอะไรนะครับ ยังไงก็กดไลค์ให้อาจารย์หนึ่งคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ กับผมก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับ ที่มาสอนช่างใหม่แบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ สอนด้วยใจจริงนะครับ ก็เคยเป็นช่างใหม่มานะครับ ก็อยากจะทำให้ แต่ก่อนไม่มี โทรศัพท์แบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่เรียนก็เป็นแผ่นซีดี <laughs> นะครับ เป็นแผ่นซีดีตัดผมแล้วกัน ถือว่าช่างใหม่สมัยนี้ได้เปรียบเยอะครับ มีอาจารย์หลายท่านที่สอนใน YouTube ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพราะว่าเวลา อัพคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสอนตัดผมลงจะได้แจ้งเตือนพี่ๆโทรศัพท์ก่อนใครเลยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้และกดติดตามไว้ครับผม เป็นการสอนตัดผมช่างตัดผม พื้นฐานนะครับผม สำหรับไม่เป็นเลยนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางไปปฏิบัติและจะได้ เป็นช่างที่เร็วขึ้นนะครับ ดูเสริมกันไปนะครับ สำหรับ คลิปหน้าเราจะมาต่อกันที่คำถามที่ ที่ช่างใหม่ถามมาว่ายังไม่เก่งในเรื่องของโกนหนวดเลย เวลาเจอหนวดแข็งไปไม่เป็นเลยนะครับ หรือว่าแทบจะบอกว่า แทบจะบอกลูกค้าว่าโกนได้แค่นี้แหละ <laughs> นะครับ โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับ อยากให้ผม บอกดู ที่อะไรจะผ่านไปได้ไหมที่ช่วยหนวดเนี่ย จะว่าจะไปฝึกเฉพาะหนวดอ่อนๆเล็กๆขนอ่อนๆก่อน แต่ว่าถ้าหนวดแข็งให้มีอะไรที่จะช่วยได้ไหมนะครับถ้างั้นคลิปหน้าเราผมจะมาบอกในเรื่องของตัวเครื่องโกนหนวดที่จะช่วยให้ผ่านไปได้แล้วกันนะครับ ถ้างั้นคลิปหน้าเราเจอกันในเรื่องของเครื่องโกนหนวดครับ